จากกระพริบตาแล้วส่งเสียงเชียร์ดังๆครับคู่นี้ มีนับอย่างรวดเร็ว ตั้งแต่วิแรกแน่นอนนะ เดือดแน่นอน ขาสวนอะไรไม่สั่งทั้งตัว
แยกก่อนแยกก่อน
ยังไงครับมีภาษาตาแล้ว โอ้โห นวมเราเป็นนวมเตะบิ้วนะไม่ต้องรบกวนนะครับนักสู้เราพยายาม save นิ้วตัวเองหน่อยนะฮะ
เด็กสุพรรณมันห้าวของจริงนะวันนี้ทั้งเตะก้านคอเข้าหน้าทั้งอก ขวาฮุกไปเต็มๆนะ
สุดยอดนะแหมตอนแรกคุณเจไม่ได้ยังกล้าๆกลัวๆนะแต่พอได้หนึ่งนับเนี่ยโอ้โห
จะเริ่มมีความมั่นใจขึ้นครับแล้วก็ห้าวสมชื่อเลยตอนนี้ ผ่านไป1 นาทีนี่โอ้โห เริ่มนะเริ่มมั่นใจขึ้นแล้วนะฮะ
ต้องมาดูเบิร์ดจันยอชาวสวนของเรานะฮะยังไง
เหลือเวลาอีก2 นาที
หายใจไม่ออกครับ ดอนยอ ตอนนี้ทีมงานหายใจ เต็มที่ฮะโอ้โหคนเดียวแบบผมลงจับให้หมดกูขอเลยกูมันว่ะ
แต่เบิร์ดตอนยอ
กูโมโหเลือดครับแต่จะเลือดร้องอย่างเดียวเลย
ไม่มีปัญหาอะไรครับผมคุณเบิร์ดบอกไม่ต้องเช็ดผมชอบเลือด
เดี๋ยวฉลามมันได้กินเลือดแล้วมันซ่าฮะเดี๋ยวดูแววตาคุณเบิร์ดดอนยอนะฮะ แววตาเพชรฆาตของจริงครับคนนี้
แม่แล้วถ้าชกถูกใจนะฮะผู้หลักผู้ใหญ่นะครับมีอัดฉีดแน่นอนนะฮะ แม่และคู่นี้ครับทนายใจดีครับอัดฉีดไปแล้วคู่นี้ครับคนละ500 บาท
เหลืออีก1 นาทีอีก1 นาที
เจอตีไม่ไหวนี่เจอเป็นกองกำแพงนะฮะ
15 วินาทีสุดท้าย ขอเก็บแค่ทำงานหน่อยชาวอยุธยา
โอ้โห เลือดออกมาม่วงเลยแต่สุดท้ายขอโทษ ไปนะฮะ